นี่แล้วก็ตอนนี้พี่ต่ายก็เปิดประตูห้องโดยสารเปิดฝากระโปรงนะก็เรียกได้ว่าเปิดประตูรับทรัพย์นั่นแหละนะครับโดยภายในห้องโดยสารที่พี่ต่ายจะพาพวกเราไปดูตอนนี้ก็จะเป็นภายในของห้องโดยสารที่เป็นรุ่นนะครับ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีขาวราคาเงินสด แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองมาไล่ดูตั้งแต่เจ้าตัวบานประตูแคปของเขามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้บานประตูแคปนะครับออกแบบให้มีลักษณะที่ใหญ่นะครับเปิดได้กว้างเข้า เก้าสิบ องศาโดยนะครับเขาจะมีมือเปิดประตูแคปของเขานะเออมือเปิดต่างหากแล้วก็เวลาจะปิดเราก็ดึงตรงนี้ปิดนั่นเองตรงนี้ที่พี่ต่ายกำลังถ่ายให้ดูมันจะเป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ใส่ได้สบายๆเลยทีเดียวตัวกระจกนะครับก็จะมีดูด้วยเผื่อมีคนนั่งด้านหลังแคปเนาะอยากเปิดระบายอากาศก็ตรงนี้นะครับนี่สามารถเปิดได้นี่เปิดให้ลมเข้าได้อุ้ยมือนะครับทั้งดำทั้งเหี่ยวทีนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวบริเวณ Space Cab ของเขาด้วยความที่เขาเป็นโอ้ รถแคปเผื่อบรรทุกทีเนี้ยด้วยความบางคนก็เรียกช่องแคปเนาะแต่พี่ต่ายเรียกว่า Space Cab ละกันเพราะว่ามันออกแบบให้มีความกว้างโอ้ไม่สมกับเป็นรถแคปเลยเป็นสี่ประตูหรือเปล่าวันนี้นะครับ Space Cab ออกแบบให้มีความกว้างมันทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองแล้วก็เวลาเอาสัมภาระอะไรมาวางมันก็วางได้ง่ายหรือว่าแม้แต่มีผู้โดยสารเข้ามานั่งก็สามารถนั่งได้อย่างสบายนั่นเองอันนี้นะครับที่พี่ต่ายกำลังเปิดให้ดูพามๆตัวนี้นะครับมันจะเป็นที่ใส่เครื่องมือก็ตัวนี้เป็นตัวถอดยางอะไหล่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม่แรงคอยยกรถขึ้นให้มันล้อพ้นพื้นจะได้ถอดล้อได้นั่นเองแล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับเขาก็จะมีเหมือนก็เฮ้ยถ้ามีผู้โดยสารนั่งนะครับมันจะเป็นต้องพิงถูกไหมเขาก็จะมีบุนุ่มมาให้โอ้สุดยอดจริงๆอุ้ยรถแคปอะไรมันอเนกประสงค์ยังเลยตัวผ้านะครับผ้าที่บุอ่าเขาเรียกว่าบุหลังคาผ้าบุหลังคามันก็จะมี ลำโพง surround sound มาให้นะครับลำโพงตัวนี้มีทั้งหมดหกตัวนะแล้วก็ผ้าบุหลังคาของเขามันจะเป็นสีเทานั่นเองทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูตรงแผงประตูกันบ้างค่อยๆไปนะครับ อันนั้นก็พี่พันลบนะยังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับเจ้าตัวแผงประตูของเขาเนี่ยมันก็มีความหรูหรามาให้นะครับมีการบุนุ่มมาให้ด้วยตรงนี้นะบุนุ่มนี่นี่นี่บุนุ่มด้วยหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองแล้วก็เจ้าตัวดาบด้านข้างของเขามันก็จะเป็นสีเทามือเปิดมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันจะเป็นเจ้าตัวสีดำเงาหรือว่าดำ piano black นั่นแหละพิเศษตรงที่ว่าฝั่งของผู้โดยสารไอ้ฝั่งผู้ขับขี่นะมันสามารถควบคุมกระจกได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็เกรด Z นะครับเขาจะมีปุ่มที่สามารถพับกระจกมองข้างได้แล้วกดตัวนี้นะกระจกมองข้างเขาจะพับอัตโนมัติส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ปรับกระจกมองข้างเอานะครับจะปรับฝั่งขวาก็เราก็มาโยกเอาแบบนี้นะต้องหมุนก่อนนะหมุนซ้ายหมุนขวาก่อนเราค่อยโยกนะถ้ามันอยู่ตรงกลางอย่าไปโยกเล่นเดี๋ยวมันจะหลุดอืม <laughs> มันก็ไม่หลุดง่ายขนาดนั้นอ่ะทีนี้นะครับรุ่นนี้นะกุญแจของเขาเนี่ย จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มี Immobilizer ให้นะ เพราะฉะนั้นพวกกุญแจพวกนี้มันจะมีรหัสของมัน เราไม่สามารถไปปั๊มแล้วเอามาใช้ได้เลย ต้องให้ศูนย์นะครับ มาตั้งค่าให้กล่องกุญแจกับรีโมทมันตรงกันมันถึงจะใช้ได้นะ ไม่งั้นก็สตาร์ทไม่ได้นั่นเอง ตัวเบาะนะครับ โอ้โห ห้องโดยสาร ตัวเบาะของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าที่เป็นเบาะหนังนะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ด้วย เป็นเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง พิเศษสุดๆนะครับ เจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้เบาะฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ นอกจากมันสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกได้แล้วนะ มันยังสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ข้อดีของการปรับระดับสูงต่ำได้คือมันเข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ขาสั้นขายาวก็ขับได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นลายเบาะของเขานะ เทคโนโลยี Coolmax ดียังไงนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่ลดการสะสมความร้อนในขณะที่เรานั่งช่วยให้หลังเราไม่ชื้นนั่นเอง แล้วก็จะมีเจ้าตัวปีกขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านข้างนะครับ ช่วยให้ความกระชับนะครับ ให้เรานั่งแล้วรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่รู้สึกโหลงเหลงอะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดหนึ่งละกันนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นมุมมุมสูงของเขานะ โอ้ยนะครับโอ้ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ ที่ได้รถสวยมากๆไปใช้เลยตัวนะครับอ่าตัวนี้มันจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายพาดูละเอียดเลยละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของมีมาให้นะนี่ นี่ อ่าโอ้ยโทษโทษโทษอ่า นะครับ ทีนี้เรามาดูบริเวณคอนโซลด้านหน้า บริเวณคอนโซลด้านหน้าเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนว เรียกได้ว่า โอ้หรูหราสมกับที่เป็นตัว Z จริงๆ รุ่นนี้ไม่เคยทิ้งเรื่องความหรูหรานะครับ ระบบความบันเทิงของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะ ตัวหน้าจอตัวนี้เขาจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตให้ดูนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเขาก็จะมีแบบนี้เลย มันเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ว่าเฮ้ยมีวัตถุมีสิ่งคนมีสัตว์สิ่งของอะไรอยู่ด้านหลังไหมนะครับมันจะช่วยให้เราเห็นนั่นเอง แล้วก็ถอยเข้าจอดอย่างปลอดภัย หน้าจอตัวนี้นะครับรองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS นะ โดยพี่ต่ายลิงก์เข้าหน้าจอก็เสียบแค่สายนะครับ เสียบสายเนี่ย ยู เอส บี นะครับ โทรศัพท์เนี่ย เข้ากับตรงนี้นะ ก็ชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็ดูระบบนำทางไปด้วยของโทรศัพท์นะ มันก็จะมาโผล่ที่หน้าจอตรงนี้แหละ เออ ว่างๆเดี๋ยวทำให้ดู ตัวแอร์ของเขานะครับ ออกแบบให้มีความหรูหรานะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆมากๆ เออได้ง่ายมากๆ <laughs> เพราะว่าเขามีแค่สามปุ่มฟังก์ชันใช้งานเท่านั้นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวปรับทิศทางของลมแอร์นะครับ ตัวนี้ก็เปิดพัดลมแอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มน้ำยาแอร์ ชอบเย็นมากก็เปิดตัวนี้ ชอบลมแรงมากก็เป็นตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวเปิดอากาศภายนอกนะครับ ให้เข้ามาภายในห้องโดยสาร แต่ว่าอย่าลืมนะ มันจะเหมือนกับที่เราเปิดกระจกไว้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นใช้เสร็จก็ปิดคืนด้วย จุดชาร์จแบตเตอรี่ ยู เอส บี มีมาให้นะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูตัวเกียร์กันบ้าง ตัวเกียร์นะครับ กระปุกเกียร์ของเขาเนี่ยโอ้โหมันออกแบบให้มีความหรูหรานะด้วยฐานเกียร์เนี่ยมันเป็นสีดำเงาโอ้โหหรูหรามากๆเลย ตัวกระปุกเกียร์ก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับ มีการหุ้มหนังมาให้ด้วย อันนี้ทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ มันมาพร้อมกับโหมด Lineartronic ที่หลายๆคนมันถามพี่ต่ายสองระบบมันคือยังไงสองระบบคือยังไงนี่เราก็ดันมาตรงนี้นะครับนี่ พออันนี้คือระบบแรกคือเกียร์อัตโนมัติแหละระบบสองมันก็จะเป็นเสมือนเกียร์ธรรมดาเวลาเราจะเข้าเกียร์เองใช่ไหมเราก็ต้องมาเงี้ย อืมเนี่ยเครื่องหมายบวกนะครับก็คือเพิ่มเกียร์เครื่องหมายลบก็คือลดเกียร์แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็ดันมาตรงนี้แค่นั้นเอง อ่ะทีนี้เรามาดูเจ้าตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับเจ้าตัวพวงมาลัยตัวนี้อืม พวงมาลัยตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านหุ้มด้วยหนังนะโอ้โหเรียกว่าโอ้มันน่าใช้จริงๆนะครับโอ้ดีใจกับเจ้าของรถคันนี้มากๆเลยที่ได้รถที่สวยไปใช้นะแล้วก็ด้านขวาตัวนี้เขาจะมี Cruise Control นะคือเราสามารถควบคุมความเร็วของรถได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็วก็ควบคุมกันได้ง่ายๆแบบนี้แล้วก็ด้านซ้ายสุดนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเรียกได้ว่าเวลาจะเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าใช้ฟังก์ชันฟังวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องไปปรับจากตัวนู้นเรามาปรับจากตัวนี้เลยข้อดีคือเราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนมันเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองในมาตรวัดนะครับมาจัดเต็มเป็นมาตรวัดแบบ Supervision นะครับปรับระดับแสงให้เหมาะสมกับสายตาได้ตรงที่ประตูก้าอ้าอยู่นั่นน่ะเออตัวนี้นะครับขออนุญาตชี้ มันเป็นหน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ถึง สี่จุดสอง นิ้วคือหน้าที่ของมันเนี่ยคอยบอกข้อมูลต่างๆของการขับขี่ที่เราต้องการทราบไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้อุณหภูมิของภายนอกตัวรถนะครับเราจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้อุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ควรจะปรับแอร์ประมาณไหนดีไฟบอกตำแหน่งเกียร์เออก็มีให้ชัดเจนบอกปริมาณเชื้อเพลิงประตูปิดไม่สนิทความเร็วแบบดิจิตอลโอ้โหไอ้ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกปรับระดับไฟนะครับนี่มันสามารถปรับได้สี่ระดับนะปะปรับให้เหมาะกับการใช้งานของเราให้เหมาะกับหน้างานน่ะตัวนี้ถ้าสมมุติว่า เราขับไปติดไฟแดงรถมันดับเองไม่อยากไม่อยากให้มันดับก็กดตัวนี้กดตัวนี้นะเนี่ยเออมันเป็นตัวลดมลพิษนั่นแหละเพราะว่าบางคนเดี๋ยวไปติดไฟแดงปุ๊บเฮ้ยทำไมรถมันดับพี่ตายอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นระบบของมันนะครับทีนี้เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี โดยเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่สองแล้ว generation ที่สองก็หมายความว่าเฮ้ยมันผ่าน gen แรกมาแล้วเพราะฉะนั้น gen สองมันก็ต้องมีการพัฒนาในเรื่องของความแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันความไว้ไว้วางใจได้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองจนถึงขีดสุดแล้วเครื่องรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่ให้แรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรโอ้โหเรียกได้ว่าเวลาออกตัวบนป่าบนเขาเนี่ยไม่ต้องกลัวดับนะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรพาไปได้แบบชิวๆเลยทีเดียวอ่าตอนนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดโมงยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายภาพนิ่งคันนี้เอาลงเพจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ